สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 3 ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลเวียงสะ อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นหน่วยงานทางการศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีภารกิจหลักในการบริหารและจัดการการศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชากรวัยเรียนทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง โดยภูมิศาสตร์ของจุดที่ตั้ง อำเภอเวียงสะ เป็นศูนย์กลางความเจริญทางการค้าและทางเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนใต้ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีการปลูกยางพารา ปลูกพืชเศรษฐกิจ ปลูกปาล์ม ปลูกทุเรียน รวมทั้งการเลี้ยงปศุสัตว์ และมีการจัดตั้งโรงงานอุตสาหกรรมขึ้นหลายแห่ง ทั้งโรงงานแปรรูปไม้ยางพารา การทำเหมืองแร่ยิปซัม โรงงานทำอิฐดินเผา เป็นต้น โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 3 มีเขตพื้นที่ให้บริการการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 6 อำเภอได้แก่ อำเภอเวียงสะ อำเภอพระแสง อำเภอบ้านนาสาร อำเภอบ้านนาเดิม อำเภอเคียนซา และอำเภอชัยบุรี ซึ่งปัจจุบันมีสถานศึกษาในสังกัดจำนวนทั้งสิ้น 152 โรง โดยแยกเป็นโรงเรียนขนาดเล็กจำนวน 73 โรง โรงเรียนขนาดกลางจำนวน 75 โรง และโรงเรียนขนาดใหญ่จำนวน 4 โรง โดยโรงเรียนที่อยู่ไกลจากเขตพื้นที่มากที่สุด คือโรงเรียนบ้านเขาสามยอด อำเภอเคียนซา ระยะทางที่ใช้ในการเดินทางมายังเขตพื้นที่จำนวนทั้งสิ้น 65 กิโลเมตร ซึ่งใช้เวลาในการเดินทางโดยประมาณ 1 ชั่วโมง 4 นาที สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 3 มีจำนวนนักเรียนในสังกัดทั้งสิ้น 25,957 คน แยกเป็นรวมอนุบาลจำนวน 4,680 คน รวมประถมศึกษาจำนวน 18,382 คน และรวมมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 2,895 คน มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดจำนวนทั้งสิ้น 2,003 คน แยกเป็นบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 75 คน บุคลากรสถานศึกษาจำนวน 1,876 คน พนักงานราชการจำนวน 52 คน โดยแบ่งออกเป็นครูและครูผู้ช่วยจำนวน 1,490 คน ผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน 130 คน รองผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน 20 คน ศึกษานิเทศก์จำนวน 13 คน บุคลากรทางการศึกษาอื่นจำนวน 41 คน ภายใต้การบริหารจัดการศึกษาของนายสำเริง สุวรรณพงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 3 พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 3 ท่านประกอบด้วย นายชัยสิทธิ์ จุนนิน นางนันทรัตน์ สุมน น และนางสาวณัฐการ นุชประเสริฐ ร่วมขับเคลื่อนการบริหารการจัดการศึกษาให้บรรลุเป้าหมาย ร่วมกับทีมบริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 3 ได้รับทราบและพร้อมขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ โดยดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์และการจัดการศึกษาตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอก เพิ่มพูน ชิดชอบ โดยได้กำหนดแนวทางในการบริหารการจัดการศึกษา เพื่อให้สถานศึกษาและบุคลากรทางการศึกษา ใช้เป็นแนวทางการจัดการศึกษา ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด เพราะการเรียนการสอนจำเป็นต้องเริ่มจากความสุข สุขทั้งผู้เรียน ผู้สอน และผู้ปกครอง เมื่อมีความสุขจะส่งผลให้การเรียนดีขึ้น และเมื่อการเรียนดีขึ้นจะส่งผลกลับไปให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น โดยเรามุ่งมั่นและร่วมกันยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างเต็มที่ เต็มกำลัง เต็มความสามารถ และเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน โดยใช้แนวทางการดำเนินงาน จับมือไว้ แล้วไปด้วยกัน ภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรคุณภาพ สร้างคนดี มีความรู้ มีทักษะ มีความสุข พร้อมจัดการศึกษาและพัฒนาบุคลากร สู่ความเป็นเลิศ สร้างการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต ต่อยอดสู่การสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ เพื่อให้เกิดการพัฒนาองค์ความรู้ เทคโนโลยีและนวัตกรรม นำไปสู่เป้าหมายของการพัฒนาบริหารการจัดการศึกษา ที่มีผลงานเชิงประจักษ์ ตามเป้าประสงค์ที่ตั้งไว้ คุณภาพทะลุเพดาน มาตรฐานต้องสูงขึ้น ทั้งนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 3 ได้มีการนำสุราษฎร์ 3 Smart PR Model มาใช้เป็นกระบวนการในการสร้างระบบประชาสัมพันธ์ขึ้น เพื่อให้การติดต่อสื่อสาร การเข้าถึงแหล่งข้อมูล และการเผยแพร่ข่าวสารเป็นไปอย่างรวดเร็ว เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด โดยนำสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล หรือสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กยอดฮิต ที่ทันกับยุคดิจิทัลมาผสานเข้ากับการทำงาน ส่งผลให้เกิดการประชาสัมพันธ์ที่รวดเร็ว เข้าถึงได้ง่าย ทันสมัย ผ่านสื่อออนไลน์ และได้รับการยอมรับรวมถึงเสียงตอบรับจากสถานศึกษา หน่วยงาน บุคลากร รวมถึงผู้มาใช้บริการ เป็นอย่างดีเยี่ยม